สวัสดีค่ะ นี่เป็นผลงานสักขอบตาไซส์กลางนะคะ ไซส์กลางจะเหมาะกับคนที่ไม่อยากให้มันใหญ่มากนะ ไซส์ก็จะประมาณนี้นะ ลองมองดู ก็จะอยู่ตรงโคนขอบขาวข้างในทั้งหมดนะคะ ดูแบบว่าไม่เยอะไป สำหรับคนที่ชอบไซส์ใหญ่ก็จะใหญ่กว่านี้อีกนิดเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ช่างเจี๊ยบก็แนะนำจะเป็นไซส์กลางกับไซส์ใหญ่ที่เหมาะกับการที่จะสักขอบตาจะได้เห็นออกมาสวยนะคะ ตอนหายจะสวยมากเลยไซส์กลางกับไซส์ใหญ่นะคะ ถ้าบางคนที่ไม่ชอบไซส์ใหญ่ก็คือ แบบอาจจะเกี่ยวกับด้านการทำงาน มันอาจจะแบบว่าเยอะไปอะไรเงี้ย ขนาดนี้ก็กำลังดีนะคะ ลองดูเนาะสองข้าง สีของเราเป็นของอเมริกานะคะ สักครั้งเดียวติดนะ อันนี้ดำแบบ เนี่ยให้ดูใกล้ๆนะคะ เส้นคมสวยนะคะ ลูกค้าอยากได้แบบไหน บางกลางใหญ่สอบถามช่างเจี๊ยบได้นะคะ 3 ราคา ราคาจะตอบในแชทเท่านั้นนะคะ แล้วก็วันนี้น้องลูกค้ามาไม่ทายาชาเลยเนาะ สักสดเลย เจ็บไหมคะ
ไม่เท่าไรครับ
ไม่เท่าไหร่ เก่งมากเลยเนาะ เพราะว่าบอกสักตัวมานิดหน่อยเอง เพราะบางคนแบบสักมาทั้งยันคอเลยอะสมมุติ แต่เขาก็ยังทายาชานะ <laughs> อันนี้แบบว่ามาถึงแล้วก็นิ่งมากค่ะ นิ่งมาก ทำงานเสร็จเร็วมากประมาณ 20 นาทีเองสองข้างนะคะ ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ก็ไม่ทายาชาก็ประมาณ 30 นาทีสองข้าง แต่ถ้าเป็นไซส์กลางประมาณ 20 นาทีนะคะ อันนี้น้องแป๊บเดียว ยิ่งนิ่งๆอย่างเงี้ยค่ะ สีจะได้เยอะ แล้วก็ไม่ทายาชาสีจะติดแน่น แล้วก็หายไวกว่าคนที่ทายาชานะคะ ออกมาจะ สีแน่นกว่า สีดำกว่า สวยกว่า ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ